สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับทำกินทำขายสไตล์โซดานะคะ วันนี้เรามีเมนูแกงเผ็ดหมูใส่ฟักทองมาฝากทุกคนนะคะ ซึ่งสูตรนี้เราจะทำให้ เป็นสูตรที่น้ำแกงเข้มข้นกลมกล่อมนะคะ เน้นมันกะทินะคะ อร่อยๆแล้วค่ะทุกคน พร้อมแล้วก็ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็นำกะทินะคะ บางส่วนนะคะ แค่บางส่วนก่อนเพื่อจะมาผัดพริกแกงเผ็ดเรานะคะ เราก็ให้กะทิแตกมันดีก่อนนะคะ ทุกคนค่อยนำพริกแกงของเราลงไปนะคะ พอกะทิแตกมันดีแล้วเราก็ นำพริกแกงลงนะคะ พริกแกงก็ถ้าใครชอบเผ็ดมากก็เพิ่มปริมาณไปนะคะ สูตรเราก็ใช้ปริมาณนี้1ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ ก็ กำลังพอดีค่ะ ไม่เผ็ดเกินไป ถ้าเกิดกะทิน้อยเราก็เติมไปนะคะ เพื่อจะไม่ให้ ไหม้กระทะเกินนะคะ ก็ ผัดให้มันพอดีกับกะทิผัดให้พอดีกับพริกแกงของเรานะคะ ทุกคน แล้วก็ ดูสีพริกแกงได้ที่นะคะ แล้วก็กะทิแตกมันดีจะสีออกประมาณนี้นะคะ ทุกคน จากนั้นเราก็ จะนำหมูนะคะ หมูที่เราใช้ก็หมูที่ใช้คือ300กรัม ก็ จากนั้นเราก็ผัดไปก็ให้ หมูเราสุกสัก 60% ประมาณนี้นะคะ 50-60% ก็พริกแกงกับหมูเข้ากันได้ที่แล้วเราก็ เติมกะทินะคะทุกคน ส่วนที่เหลือกล่องที่เราใช้นี่กล่องแรกอยู่ 250 ml นะคะ แล้วก็ใส่ฟักทอง 300 กรัมนะคะ ฟักทองนี้จะมันมากเลยนะคะทุกคน แกงไปนี่โหอร่อยเลยค่ะ ก็แล้วแต่พันธุ์นะคะ เติมถ้าน้อยไปน้ำน้อยไปแล้วก็เติมน้ำพอประมาณนะคะ ไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปให้พอดีกับหมูกับฟักทองของเรานะคะ เราเน้นน้ำแกงเข้มข้นแบบกำลังพอดีนะคะ สูตรนี้ ก็เคล็ดลับความอร่อยของเราก็เติมซุปหมูก้อนลงไป1ก้อนนะคะ ทุกคนเพิ่มความกลมกล่อมให้น้ำแกงของเรานะคะ ถ้าน้ำน้อยไปก็เติมน้ำอีกสักนิดนึง ให้พอท่วมค่ะ พอดีพอดี พอฟักทองเริ่มใกล้สุกนะคะ เราก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลก็ใส่1ช้อนนะคะ ความหวานแล้วแต่ชอบนะคะทุกคน ก็รอบแรกก็ใส่1ช้อนก่อนค่อยไปชิมรสดูนะคะ ถ้าความหวานยังไม่พอเราค่อยเพิ่ม ส่วนน้ำปลาเราใส่3ช้อนนะคะ แต่ถ้าพริกแกงบางยี่ห้อมีความเค็มมากเขาใส่เกลือเยอะ อะไรเงี้ยเราก็ไปลดปริมาณน้ำปลาเรานะคะ ดูพริกแกงเราก่อนว่าเค็มมากเค็มน้อยนะคะทุกคน ชิมรสแล้วขอเพิ่มน้ำตาลอีกครึ่งช้อนโต๊ะนะคะทุกคน น้ำตาลนะคะจะปรับเพิ่มรสได้ตามชอบเลยนะคะทุกคน แล้วแต่ชอบค่ะ เพิ่มน้ำอีกสักนิดนึงนะคะ สีน้ำแกงเราเริ่มสวยแล้วนะคะทุกคน เมื่อเราชิมรสทุกอย่างได้ที่นะคะ เราก็ใส่ มะเขือพวงนะคะ เหลือนิดเดียวมีนิดเดียวก็ใส่เท่าที่มีนะคะ แล้วก็พริกนะคะ เพิ่มสีสันนะคะ ทุกคน ลืม กะทินะคะ กะทิที่แช่แข็งอยู่ในตู้เย็นส่วนที่เหลือนะคะ เราก็จะใส่เพิ่มไปนะคะ ถ้าไม่ลืมใส่ตั้งแต่แรกเราก็ใส่ตั้งแต่ ช่วงกลางๆก็ได้นะคะ แต่เพิ่งนึกได้ก็มาใส่ทีหลังได้ เดี๋ยวเขาก็ละลายค่ะ ก็ปริมาณที่เหลือนี่ก็ เกือบ 200 ml นะคะ ที่ในกล่องนะคะ ก็ใส่เพิ่มความมันให้แกงเราอีกนะคะ สำหรับใครที่ชอบแบบแกงออกจากมันๆกะทินะคะ ก็เพิ่มไป ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเติมนะคะ แค่กล่องเดียวก็พอนะคะ แต่สูตรเราจะเน้นให้กะทิมันๆหน่อยนะคะ ก็ เพิ่มกะทิไป จากนั้นเราก็ใส่ใบมะกรูดนะคะ ตบท้ายนะคะ ถ้ามีใครมีใบโหระพาก็เพิ่มใบโหระพาก็จะหอมยิ่งขึ้นนะคะ แต่วันนี้เราไม่มีเราก็ใส่แค่ใบมะกรูดนะคะ ทุกคน แค่นี้นะคะ แกงเผ็ดหมูใส่ฟักทองของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคน ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟเลยนะคะทุกคน ร้อนๆอยู่เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงหมูใส่ฟักทองของเรานะคะ นี่ให้ดูหน้าตานะคะ ร้อนๆจากเตาเลยนะคะทุกคน ได้ข้าวสวยนะคะ ราดเลย อร่อยอร่อยเลยค่ะ ให้ดูหน้าตาใกล้ๆชัดๆนะคะทุกคน น่าทานไหมคะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเพื่อเติมกำลังใจให้กันนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ